ตบมือเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ อะไรนะพี่ตัวจริง
ตบมือตามจังหวะกันเนี่ย
ตัวจริงหล่อกว่าใน YouTube ค่ะ
โอ้ย
แต่ตรงนั้นมัน
ตัวจริงหล่อมากแหละ
อย่างเงี้ยพี่ดิว
ขอบคุณมากนะครับ นี่น้องๆพามากินบิงชู แล้วก็เขาจำได้ ขอฝากเพลงแรงครูเพลงใหม่ด้วยนะครับ แรงครู ครับขอบคุณ
ฟังแล้วใน YouTube ฟังแล้ว
ไอ้น่ารักมาก ขอบคุณครับ
อีกเพลงหนึ่งอ่ะเพลงอะไรคะ
นี่ท่านผู้ใหญ่หลายท่าน
อ้าว อ้าวเลย
ครับ
เอ
<laughs> วิวเป็นนักร้องอาสยามครับ
อ
เป็นพี่ชายน้องแทน
อ้าว
เป็นแฟนน้องหวานเนี่ยครับ
เอาเลย
<laughs> ร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ
อ๋อสยาม
เพลงลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งเลย
จากลูกทุ่งครับ
ถ่ายรูปไหมคะ
เอ
ไปพี่ทิวถ่ายรูป
มา
อ
หน่อย
หนูถ่ายวิดีโอพี่หน่อย
เออ
โอ้ดีเลยครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเอาเครื่องหวานก็ได้พี่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้
เครื่องหนูแบตจะหมด เดี๋ยวเขามี
เออ
<laughs>
ไปเนี่ยตรงนี้นี่จะไปไหนนะ
แทนถ่ายให้หน่อย
นี่แหละ
แทนถ่ายให้หน่อย
สวยๆทุกคนเลยวันนี้
บอกแล้วว่า
ขออนุญาตนะครับ
ขอผ้าสบาย
เอาถ่ายก่อนถ่ายสตรีก่อนเอาสตรีก่อน
อ่ะ
ได้ครับ
ถ่ายสตรีก่อน เอาไปเอาถ่ายกันก่อน ถ่ายคุณสตรีก่อนถ่ายน้องก่อน
คนสวยทั้งคู่คนหล่อใช่ไหม
ถ่ายเนี่ยอ่ะน้องอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นก่อนนะครับ
เอาไปกันเอาไปกัน
หนึ่งสอง ปล่อยหนึ่งลูกฮะสองลูกก็ได้หนึ่งสอง
รูปหล่อด้วยลุงแน่นอนเนี่ยรูปหล่อด้วยจริงนะ
โอ้ จ้า
เออ เนี่ยความหล่อมาก่อนนั่นแน่เจวินั่นแน่
สองลูกนะครับหนึ่งสอง
เออเราไม่ทันมองเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
โอเคโชคดีมีความสุขท่านนะครัับขอบคุณครับพี่
คร บครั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 บ
เดี๋ยวพี่ใส่เครื่องนี้
แก้วครับ
ครับ
มันไม่ไหว
ฮะ
ครูให้นั่งแล้วให้ไปถ่ายให้ครูภาพ
สองต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
ลงเครื่องใหม่คุณมากเลย
คะ
ตรงคุณทำยี่ห้ออะไรใช้ดีป่ะ หนึ่งสอง โอเคครับ
ฝากเพลงล่าสุดแรงครูด้วยนะครับเข้า YouTube พิมพ์แรงครูวิวชัชวาลเนี่ยเจอเลย
พิมพ์อะไรนะ
เอา
แรงครูครับล่าสุด
แรงครู
ใช่ครับผมร้องให้กับครูอะไรเงี้ย
โอ้ดีมากเลย
แล้วก็จะมีในทุกๆผลงานแต่อาสยามแล้วก็ค่ายปัจจุบันเลยครับบ้านใหม่มิวสิก
จะให้ถ่ายน้อง
ดีเชียวดีเชียว
กับครูนี่ด้วย
อ๋อได้ค่ะไม่ถ่าย
ได้
น้องมามีลูกน้อง
มาเดี๋ยวพี่เซลฟี่คุณพูดครับ
อ่ะพี่เซลฟี่พี่เซลฟี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นหมดไหม
พี่ที่ฝั่งนู้นอีกค่ะ
หนึ่งเดี๋ยวบางกดยังไงหนึ่งสอง
โอเค
จะบอกครูว่าครูกินช้าเหมือนพี่โอ ขอบคุณครับน่ารักมากๆ